กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สู่ขู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้มาพบมาพอกับสาวบุญตากับพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ามาบ้านน้องสุดใจก็คือ ตอนนี้สาวบุญตาก็อยู่บ้านดงมะแงวเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ ก็คือมาหับน้องสุดใจกะ อ่าเตรียมตัวว่าให้เพิ่นไปพักบ้านสาวบุญตาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งเถื่อมีเหือมีแห้งอะนะเพราะว่าตอนนี้ก็จักน้ำตาน้องขึ้นเท่าใดเนาะ อ่าสิได้เข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้หลายผู้หลายคนมาส่งเพิ่นได้หมดนี่สบายดีเด้อ โดย <laughs> โดยสบายดีอ้าเจ้า จะได้มื้อนี้ กี่ว่าจะกี่ว่าเพิ่นสิเอารถอีแท็กสิดอกมาส่งอะ แม่นรถอ่าพ่วงเอื้อยเพิ่นคือเก่า
อีแตกน้ำเจ็บกระโต
ดำให้ดำหน้าแล้วแล้วเอ้ย
แล้วแล้ว
เออ ใช่ละสบายดี
โดย เจ้า สบายดี
อืมตัว ผู้จบผู้งามได้หมดนี่เนาะ
อืมแต่งตัวมาคิดนะ
เป็นจังไดล่ะอาการเมน <laughs> ดีขึ้นแล้วบ่
ได้เข้าโรงเรียน ดีขึ้นแล้ววะ
หืม
โดย
บ่ได้เมื่อยบ่
นั่งมา นั่งรถมานี่ก็สิอยากหนักหนักแหน่จักหน่อย
อืมนักยังอะน่ะ
หนักหัว
นักหัวโอ้ยหันเมารถได้เด้เนาะ
เมื่อผู้ดีเมื่อนอนอยู่บ้านเจ้าก็นักอีก
อืม แม่นคืนหนึ่งสองคืนพอเลยเนาะ
อืม
โดย
เจ้าก็พาไปไปเดินไปฮอดมุกดาหารก็นอนอีก
นอนพูดแล้วเพื่อวันที่แปดบอกก่อน
วันที่แปดแต่ว่ายังเบิ่งก่อนเบิ่งอาการเพิ่นก่อนเนาะให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อน มันก็บ่ไกลบ้านข่อยถ้าน้องมีแฮงก็ตอนเช้าขามเลยก็ง่ายอยู่ ก็บ่ได้ไกลเนาะนางเนาะ แต่มีมีแต่ว่าเพิ่นแพ้ยานี่เอ้าแพ้ยา
โดย
เมารถ บ่ได้แสบบ่อันตานะ
เออแม่นไหม
ตา
คนบ่เคยออก
บ่ไคแหน่แล้ว
อากาศวะ อืม
ส่วนตานั้นไข้ขึ้นแล้ว
คน
เออไข้ขึ้นแล้ว
แม่น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่เพิ่นเฮ็ดนี่
แล้วแล้ว
แล้วแล้วไป
<laughs> ปัจเจเห็นรู้จัก
ไข้ไหม
ไข้แต่แบบบ่แสบบ่
โดย ไข้บ่แสบนั่นแหละ เพราะว่า
อืม ตั้งอ้ายมาแต่ซื้อหยังอะนะมาแต่ไปซื้อปุ๋ย อืมนะ ให้นางงามเลยเนาะ <laughs> คุณทั้งเฒ่าพ่อกินหยังอันนั้น
เหมือนไงลิฟ
โอ้ยมีลำไย <laughs> น้องอยากนำได้หาน้องนาง
ส่วนสายตานี่ก็ เรื่องอาการแสบนี่ก็ไคแล้ว
โอ้ โดยใครไหนได้เนาะ
โดย
ชิดีแล้วนะ
อืม เนาะ
อืม
แบบว่าสายตาเพิ่นนี่ก็ยังแต่คือว่าแล้วเขาเจ้าหยดให้เด้ หยดมือแรกมือสองมันก็แสบแล้วเนาะเอ้ย
แม่น
อืมแฉบ ชิดีแล้ว
อืม แต่ก็เอาซาเล้งมาส่งฮอดบ้านเลยกว่าเนาะ
บัดนี้บัดดีแล้วบัดไปอีกบัดนี้เนี่ยเขาเพิ่นต้องว่าว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้บัดนี้เนาะผมหันว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้
อ่านสิดีนะ
แม่นเพิ่น
วันนี้ยันเก้าสิบอยู่
เก้าสิบบ่สุดใจ
ดี ถามเป็นได้ไปกวดเพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าอ่านสิดีแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่านะ
เออเพิ่นเล่าบ่ อืม โอ้
ไปวันนี้ยันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่อ่ะ
คือเพิ่นว่าจั่งซี้นะก็แบบว่าคือน้ำตาลน้องขึ้นหลายแม่นบ่ล่ะ
จนแท้
ขึ้นหลายบัดทีนี้ก็คือว่าถ้าสายตานี่ก็คือว่า แบบถามว่าอ่ะเห็นแน่นอนถ้าโรคถ้าหยังสินะ
อืม
วันนี้ถ้าถ้าบ่ทันถ้าว่าโรคไปแล้วก็สิบ่ร้อยจังซี่นะเพิ่นว่าสิแหละมันแปดสิบคือน้องว่าแหละเนาะ
ร้อยแปดสิบอืม
อืม
คะแนนว่า
แต่ว่าเบาเบาหวานนี่หั่นลดแล้วเนาะพ่อเนาะเท่าใดพ่อ
สองร้อยสี่สิบสี่
สองชี้ชี้เหรอ
สองร้อยสี่สิบสี่ ก็คือเจ้าหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลพุ่นนั่นก็ได้วัดอีกเทื่อนึงเนาะ
เลย
เทื่อนั่นเท่าใดก็
วัดอยู่นั่นสามร้อย
สาม
สามร้อยปลายบ่ตื้อปลาย
สามร้อยปลายชุดนั้นแบบนี้สองร้อยปลายรถแห้งได้รถเป็นร้อยพอ
อืมสามร้อยปลายวันนี้สองร้อยปลายลด ลดหลายเนาะอืมก็คือเจ้าซักคู่มือบ่ยาเพิ่นให้นะ
โดย
อืมแสดงว่าโอเคแล้วเอ้ยเนาะยา
ผู้ใดซักให้นะ
พ่อเพิ่นนั่นแหละ
เขาเจ้าเฮ็ดได้จังเฮ็ดนุ่ง
บ่เขาเจ้าแนะนำเนาะพ่อเนาะหมอเพิ่นแนะนำเด้
บ่เออเป็นแพทย์เป็นบ่ฮู้ได้
แม่นเพราะว่าต้องต้องฝึกได้บ่เป็นบ่ได้เนาะเพราะเพิ่นบอก โอ้ยเข้าไปห้องน้ำบักดนๆฝึกเฮ็ดเพราะว่ามันบ่มีแพทย์สิมาเด้
เออ นั้นเราเบิ่งสั้น
ซักมาแต่หึงแล้วซัก
อืม
สบะ
ยานี่ก็ได้
อืม
แต่อยู่ในบ้าน
เพิ่นเคยซักก็เด้
ซัก
<laughs> เดี๋ยวนะให้เพิ่นนั่งก่อนพักผ่อนก่อนเนาะจังขึ้นรถเพราะว่ายันเมารถ
บ่ได้บ่ได้อัน นั้นซักตะกี้แหละมัน
พักและ
มันท้องไข้
มีแห้งและ ฉันไม่แห้งและจูงขึ้นรถได้บาทนี่
อันนี้บ่ได้อัน
จังหน้าก่อน
บ่ได้ไข้ได้
น้อย เออกันว่ามีแห้งแล้วกินยาแล้ว
<laughs> และหลายคู่หลายคนก็อยากให้เศร้าเนาะเพิ่นเห็น
ซักหึง
สาวแล้วมันอายุยังน้อยยังหนุ่มมาก็สาวสามปีเดี๋ยวนี้
แม่น สร้างสาแบบแบบ
เกิดปีสองพัน
ส่ำกับไก่บ่
อืม
ทำกับอีกูด
กูดบ่
ลูกลูกเจ้าบ่เอ่ย
อืม
อ
อืมื
ม
ซักก็ธรรมดาอยู่มันมัน
ลูกขายสาวคอยแล้ว
มันท้องบ่ไข้คือแต่เก่า
เป้าพี่ทองมัน
เอ้า
เราจนว่ามันมานได้
ช้ำไม่มานได้ซัก
ท้องไข่บ่
มันคันที่ว่าแล้วเขาเอิ้นว่าคนแต่กี้มันเหลืองหั่นเด้ตะกี้น่ะ
อืมแบบพี่โพหั่นบ่
ท้องมันพี่ เออท้องมันซ้ำคนเจ็ดเดือนไปแล้ว
เอ้าบัดนี้บ่ได้มีบ่หะนางเปิดเบิ่งเด้อหะ
มันค่อยแวบเบิ่งเลยเด้
บ่ได้แวบ
อันนี้บ่เปิดก็ได้แบบแล้ว
บ่ได้อันขึ้นเลย
อืม
ท้องมันใหญ่พอสิบปีแล้ว
มันมันกายามันก็ต่างกัน
บ่ ต่างบ่พ่อ
ทั้งยาต่างกัน
อืมหันมาพี่อายกล้องพอๆก็ได้
แต่มันบ่ทันตาบอดพุ่นท้องมันมันเป็นขี้มักเหลืองตอนนั้นเนาะ
<laughs> เออ
อืมโอ้ยมันไปได้มาได้นะไปแถว
คันสิว่าแล้วคนเขาเอิ้นว่าคนขาดเลือดขาดหนังตะกี้เด้คนมันเหลือืงท้องตุ้ง
อ มไข้แม่นแม่น โรคคล้ายๆขาดสารอาหารเนาะเขาเอิ้นแบบนั้นเนาะ บ้านเฮาวัดเอิ้นขี้บักเหลือง
อืมขี้มักเหลือง
เป็นป้างเป็นหยังสิบ่จักบ่
เออเป็นป้างนั่นล่ะ
อืม
เป็นป้างแบบบักอุ่นชุนนะ
ตามแล้ว
อืมแวบแวบมาละหลายปีแล้วบ่แวบมัน
แบบ หลายปีแล้ว
อืมแต่น้อยๆเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นคนพี่โพเนาะบ้านเฮาเอิ้น
แต่กำลังซักกำลังอันมัน บ่ได้เป็นเบาหวานซื่อๆมันมันซื่อบทแบบว่ามันบ่ได้ ตาก็เห็นหุ่งอยู่มันไปมาอยู่
เออแต่กี้เห็นบ่
ขี่รถขี่หยังไปรถรถจักร
มหกแล้ววะ เนาะมันไปเรียน
เรียนฮอดมหกพุ่นเนาะ
มหกจนสิไปมเจ็ดแล้วตาบอดก่อน
แสดงว่าสายตา สายตากลับมามองเห็นอีกนี่ก็อ่านได้ จื้ออยู่บ่นะ
ห้าก็หกปีนึงนะมา
จื้ออยู่ดอกเนาะลำปี
โอ้มันจื้อดอกอันหนังสือนะ
ตัวหนังสือ คันได้เรียนแล้วก็จื้อแล้วเนาะ
น้ำปีได้ตาบอดมานี่หกปีแล้ว
โอ้ยเพิ่น หกแล้วบ่
สามปีกว่า
สามปีกว่า
แต่บ่
สามปีปลาย
บ่ยันว่าหกปีแล้ว
<laughs> เพิ่นผู้อยู่ไกลเพิ่นว่าแห้งๆโดนหวานแห้งหลายหวาน
บ่คือหึงเด้
สิบปีมันก็ยังจื้อคันมันเห็นหุ่งมันน่ะ
เนาะ เพราะว่าการศึกษาน้องนี่บ่ธรรมดาเนาะมหกล่ะเฮายังปสี่บ่จบ
จบมหกเรียนอยู่ชัยเพชรเรียน
อื ม <laughs> แสดงว่าตะกี้ตะกี้มีแล้วบ่มเจ็ด
มันแม่น ลืมไว้ก็ดอก
มี
แต่ว่าเรายังบ่จบเราเป็นก่อนบ่
แม่น
อืม เรียนบ่จบมเจ็ดซ้ำ เป็นก่อนก็เลยต้องออก บ่เห็นภายในปีนั้นบ่สะนาง
มีชิ้นอยู่ได้
หรือว่าแนวใด
บ่ แบบป่วยแรง แบบมันเมื่อย มันไปบ่ไหว
โอ
มันเป็นเมื่อยเด้ตอนนั้นน่ะ
้ อืมก็เลยโจะเลย
โดย
อืม ถ้าซั่นเพิ่นก็จบมเจ็ดได้เนาะได้ใบประกาศได้เนาะ
โดย
ไปเข้าธนาคารพุ่นแหล้วเซาตาคันว่าจบ <laughs> การเงินการหยังเรียนต่อก็ได้เนาะอยากเป็นหยังก็เนาะ
คัน คันมีเงินจ้างก็
แม่น <laughs> เรียนได้เบิดเนาะ
อืม
แต่ว่ามหกสิได้ซะ
มีเงินบ่จบก็ไปเอาก็ได้มเจ็ด
อื
เออ
ไปจบ
ได้ใบนั้นเลย
ม อันหอมบ่ใบอันมะกรูดบ่เนาะ
อืมนั่นว่ามันหอม
อืมมีแฮงบ่
แม่น
อืมเอาอันนี้แหละสะโพกไป กลัวว่ายาดม <laughs> อ่า
หอมอยู่เลยเลย
คักดีเนาะเอื้อยก็สร้างหามาให้แท้ แบบคนเมารถเมาลางเนาะใส่มันดับกลิ่นดับหยัง
มาเนี่ยมันเมื่อย
ขาวหยังหวัง
อืมตาบอดเออไปสามปีปลายเลย อืม อยู่ในเถียงนาแล้วในก็
บ่บอดดอกนี่มันก็เห็นแล้วเนาะนาง
ตาบอดเลย
<laughs> เดี๋ยวก็เห็นแน่บ่บอดดอก
เออเท่าก็ได้ทานขาดนะฮะ
ครับบ่เห็นหุ่ง
ตาเวนหุ่ง
คุณเล่นเด้อ
พอดีเป็นมัวมัว
ว่าแบบเป็นหยังว่า
<laughs>
ปิ้งหอมปิ้งหนูไปคุยอยู่บ่
ไผ
โอ้ยว่าหยอกได้ชื่อ
อืมดมดมดมเอาหลายๆขึ้นรถจังมีแห้งเนาะ พกเลยบ่ลืมยาบ่พอ
จ้า
โอ้นี่ว่าแช่ใช่นี่บ่ อืมแช่ใส่น้ำแข็งน่ะ เอ้าเพิ่นให้ซองอันบ่มื้อน่ะ
ยาเก้า
อันเดียว
มียาเก่าบ่อืม
ยาตัวเก่า
เซนมันก็เย็นอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าขนาดบ่มีน้ำแข็งอากาศช่วงนี้ก็ยังเย็นอยู่
มันบ่มีแดดจังดี
อืมเลย ดมได้มีแห้งเนาะนาง
<laughs> มีแรง
ยาดมบ่ได้พกมาบ่จ้ะ
ยาดมก็มี
อืมมะกรูดมีแห้งกว่าเนาะ <laughs>
ตอนเอารถมาไว้ดม
อยู่ใช้กกบ่นี่ อืม ใช้เชื้อผ้าเอาลายอยู่บ่นี่ <laughs> เนี่ยไปนอนหลายคืนเด่น คือว่าซักบ่ทันบ่
มัน มันบ่มันเปียก
หืม โอ้มันเปียก
ก็เลยบ่ได้ บ่ได้ซัก
เปียกซักเอาชามโตมันก็เลยบ่ให้
อืมจะบอกเมื่อปั่นเฮือนเอื้อยก็มีเครื่องปั่นอยู่ อืมได้แล้วสองชุดสามสองชุดก็ได้แหละเนาะสลับกัน <laughs>
ชุดสองชุดก็พอแล้ว
แม่นแม่น
ใส่ซักใส่ซักเลยนะ
<laughs> มันจะได้แห้งไวคือว่าแล้วครึ้ม บรรยากาศนี่ก็หลายมื้อหลายเว้นเนี่ยเนาะที่ว่าครึ้มครึ้มนี่เนาะ
ตั้งแต่กลับเมือแล้ว
แม่น <laughs> ยังบ่หยุดเลยเนาะดีแล้วบ่ตกอีกนางใช่ว่าสิตกไปจักสักหน่อยนี่ <laughs>
รถตกไกล
เลย อืม อย่าเฮ็ดปวกออกถ้าพ่อบ่ได้หาบ่
บ่ได้หายังว่าตื่นลุกมาแล้วนึ่งข้าว นึ่งข้าวตัวเองแล้วบ่หุงข้าวลูกบัด
หลายเวียกก็ดอเนาะ
ข้าวแล้ว เฮ็ดกินบัด
เลย ไปไปสาทางเฮาก็สิได้ เอาเพิ่นขึ้นรถได้บัดนี้เนาะ ใครได้บ่โอเคบ่
โดย โอเค
ให้เพิ่นกินยาแก้แพ้เนาะ ไปไปให้เพิ่นขึ้นรถบัดนี้ อ่ะเอาถอยเอาถอยซาเล้งไปเอ้ยหรือว่าลุกเลยบ่ ลุกเลยเด้อเนาะ
จะได้
อืมค่อยย่างเด้อ
เนาะลง
เด้อเด้อไปเปิดประตูเพิ่นก่อน ไปไปค่อยค่อย <laughs>
ลงบาด
ค่อยเด้อนางเด้อจับแน่
บ่นะ เขาเลี้ยงงัว
ครับ อืม เอาแล้วได้ลูกมันละมาสิ
อืมตายขึ้นขึ้นบัดคอยเด้อ
ผมเก่านี่แหล้ว
ไปไปรถก็
ถาม
อืมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนาะไปขอมุกขอบใจหลายเด้อเด้อ
เออ
โดยโดย <laughs> โดยโดยสบายดีป้าเฮาก็สิได้เดินทางกลับบัดนี้
ใจคือกัน
<laughs> อ่าเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบุญตาจะได้จบคลิปซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะก็คือมาหับน้องสุดใจนี่ไปอยู่เฮือนสาวบุญตาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือให้เพิ่นอ่าพักพื้นเนาะเพิ่นเป็นเมารถหั้นนะก็เลยว่าอ่าถ้าไปรวดเลยมันก็บ้านน้องเพิ่นก็ไกลเนาะต้องไปอ่าไปพักไปนอนอยู่บ้านสาวบุญตาก่อนพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอาการของเพิ่นก่อน ก็คือมื้อนี้น้ำตาลเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือสองร้อยสี่สิบสี่ว่าซั่นจากมาจากไปโรงพยาบาลมื้อนั้นห้าร้อยเก้าสิบเนาะแต่นี่ก็อ่าลดเริ่มลดแล้วก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะก็ขอให้น้อง อ่า ลดไวๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้แบบ หูตาเห็นเนาะ <laughs> อาจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องสุดใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถ้าผู้ใดท่านใดอยากจะช่วยทางน้องเพิ่นเข้ามาก็ อ่าช่วยมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนละเล็กคนละน้อยบ่ว่ากันเนาะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเมตตาค่ะ ก็ช่วยมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสาบุญตาขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตาบุญตาแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาสาบุญตา ขอให้พ่อให้ใส่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเด้อสาบุญตากล่าวคำว่าสบายดี